โอเคกราบสวัสดีนะครับ วันนี้ผมจะออกมาพูดว่าทำไมถึงผมไม่ลงคลิปนะครับ ห่างหายกันไปนานถึง 4 เดือนกันเลยทีเดียวนะครับ ผมแบบอันนี้ผมบอกตรงๆเลยนะครับ อันนี้มันมี 3 ปัจจัยนะครับ คือปัจจัยที่1นะครับ ผมแบบ
お前はもう
ไล่หาคำตอบมาแล้วนะครับ แบบข้อ1เลยการสปอยหนังหรืออนิเมะเนี่ยครับ
死んでいる。
มันผิดกฎหมายหรือเปล่าหรือยังไงนะครับ มันก็ค่อนข้างผิดนะครับ ผมก็เลยคิดว่ามันแบบถ้าผมแบบจะเอาด้านนี้นะครับ ผมจะสปอยแบบนี้นะครับ ผมว่าถ้าเกิดผมดังมันก็มีโอกาสนะครับ ที่มันแบบจะโดนจับอะไรหรือเปล่านะครับ แล้วแบบข้อ2เลยนะครับ คือ ไอ้การทำไอ้เนี่ยอนิเมะแบบนี้นะครับ ผมกลัวว่ามันจะไม่ได้อะไร ค่อนข้างบวก ไม่ได้แบบ ชื่อเสียง ไม่ได้แบบเงิน ไม่ได้อะไรอะครับ คือบอกตามตรงนะครับ ที่ผมมาทำอะ ผมก็มีหวังผลประโยชน์ทางนั้นบ้างนะครับ เพราะว่าถ้ามานั่งสปอยแล้วมันไม่ได้อะไรดีในด้านนี้เลยอะครับ คือแบบมันก็เสียเวลาเปล่านะครับ และอย่างที่3เลยนะครับ อันเนี้ย ใจผมอะครับ ผมก็แบบรักนะครับ รักแล้วก็ชอบดูอนิเมะนะครับ แต่ผมต้องบอกตามตรงเลยนะครับว่าการสปอยเนี่ยครับ มันก็เหมือนมีโอกาสเสี่ยงนะครับ เพราะว่ามันมีโอกาสไม่ดังกับดังนะครับ แล้วถ้าดังไปเนี่ยชื่อเสียงเรา คือแบบชื่อเสียงผมนะครับ หรือแบบยังไงอะ มันจะออกไปทางลบหรือเปล่า เพราะว่าดังในทางนี้นะ มันความจริงนะครับ ผมอยากเป็นยูทูบเบอร์นะครับ คือผมก็เลยแบบ แต่ผมไม่มีทุนนะครับ ผมก็เลยต้องออกตามหาอะไรที่มันแบบง่ายๆ ลองทำอะไรไปก่อนนะครับ แต่ว่าผมเกรงว่ามันจะเป็นแบบข้อ1นะครับ คืออันนี้ผมกลัว3ข้อนี้มากที่สุดนะครับ แต่ถ้าคนดูแบบอยากให้ผมทำหรือยังไง หรือมันได้อะไร หรือได้เงินได้อะไรก็บอกผมด้วยนะครับ โอเคครับ ผมไปแล้วนะครับ จุ๊บ มั่ว